สวัสดีค่ะ ครีมนะคะ จากนิสสันชอยละวันนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับรุ่นนี้เลยนะคะ King Cab Black Edition นะคะ ราคาพิเศษแน่นอนค่ะ ราคาเหลือแค่ หกแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากช่วงนี้นะคะ ไม่อยากใช้เงินออกรถเลยเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้ครีมจัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ให้เลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้รถสวยๆนะคะ ไปทำกินหรือว่าไปใช้งานนะคะครีมแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยนะคะ มาขับกันกลับไปบ้านได้เลยนะคะสำหรับ King Cab Black Edition ของเรานะคะ สีมีจำนวนจำกัดนะคะ ลูกค้าแล้วตอนนี้ต้องกระซิบนิดนึงว่ารถเหลือไม่กี่คันแล้วนะคะ รีบกันเข้ามานะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่อยู่ที่ประมาณ หมื่น ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักกันเข้ามาเลยนะคะครีมรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ อยากขายจริงๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ